มาค่ะเพื่อนๆล้อมวงเข้ามา กินผลไม้กับปาริดาเด้ออันไหนลองปอกใช้มีดนี้ดิอืม เออมันก็ มันก็ปอกได้บางกว่าเนาะ กินเปลือกมันด้วย <laughs> กินเปลือกมันด้วยอ้าว อืม เดี๋ยวเราก็จะหั่นใส่จานเลย ดูกันเพลินๆเนาะ เบาสมอง เบาสมองนี่ แต่ว่าไร้สาระก็ใช่เนาะ อืม ทำไมแค่หั่นมะม่วงต้องให้ชาวบ้านดูด้วยเออ <laughs> เพื่อความเพลิดเพลินเนาะ เพื่อความเพลิดเพลิน เราก็ทำไป เพราะเราคนไทยเนี่ยเรากินเรื่อยๆอยู่แล้วเออ นะกินทั้งวี่ทั้งวันอยู่แล้วอ้าวเราก็จะได้มะม่วงมา แล้วเราก็มีแตงโมด้วยเดี๋ยวจะ หั่นแตงโมให้ดู แตงโมปาริดานิยมซื้อเป็นลูกมากินนะอืมลูกก็ไม่ใหญ่มากอืม นะ แล้วเราจะตัดขวางกินแต่ละครั้งเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราจะใส่อันนี้ใส่ถุงเก็บเข้าตู้เย็นนะ ก็จะตัด ขวาง ในการกินแต่ละครั้งเราก็ตัดขวางโอเค บางคนก็อาจจะเสิร์ฟทั้งเปลือกเนาะเออ แต่วันนี้ ปาริดาจะหั่นเลยเดี๋ยวใช้ส้อม จิ้มจิ้มจิ้มมานะ นะ เห็นไหม แตงโมนี่ก็ชื่นฉ่ำใจนะ นะราคาก็พอจับต้องได้ นะเดี๋ยวปาริดาจะหั่นใส่จานนะ เออโอ้ย หั่นใส่จาน เด้อใส่จาน อ่ะ มาดูกันเพลินไหมเพลินไหม <laughs> หรือดูแล้วรำคาญตา <laughs> นะ แตงโมแตงโมแตงโม พอได้อยู่นะน้ำตาลก็ไม่สูงมากเท่ามะม่วง <laughs> กินไปเถอะกินไปเถอะกินได้กินไปเถอะ นะ <laughs> เราก็ได้แล้ว แตงโมกับมะม่วง กินให้หมดเลยนะข้าวไม่ต้องกิน มาค่ะเพื่อนๆมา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 อย่างเยอะเด้นี่อย่างเยอะเด้นี่ เออตอนนี้ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนิดหน่อยเรามีสิทธิ์กินเยอะได้โอเค กินเยอะๆได้โอเค อืม มะม่วงก็หวานหวานอืม ลูกใหญ่แก่เต็มที่อ่ะ อืม อืม มะม่วงก็จะหวานมากหน่อยอืม กินไปเถอะไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ยังไม่เป็นเบาหวานค่ะ <laughs> สดชื่นทันทีเนี่ย หวานอร่อย อืม เปลือกมะม่วงอ่ะ ปอกออกเยอะกว่านี้หน่อยก็ดีนะปอกปอกด้วยมีด ธรรมดาเลย เพราะส่วนที่ติดเปลือกอ่ะ มันหวานน้อยหน่อยแต่จริงๆมันมีประโยชน์นะอืม อืม โอ้ เต็มปากเต็มคำ อืม กินข้าวเย็นทีเดียวเนี่ย จริงๆก็ตั้งใจจะกินให้หมด หมดนี่แหละเนี่ย หั่นแล้วเนี่ย ไม่ไม่ยั้งอ่ะ กินให้หมด กินให้หมด อืม อืม อันนี้ก็เก็บใส่ถุงพลาสติก เข้าตู้เย็น เก็บดีกว่าที่เราไปซื้อเขาเป็นชิ้นๆนะ เอาดูกันเพลินๆนะ ไร้สาระนะ ช่องเนี้ย ดูแล้วน่าจะเบาสมองอ่ะ เนาะ มีการกินให้ดูด้วย ก็น่าจะสบายอกสบายใจว่าได้กินไปด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมนะคะ ปาริดาจะมีเรื่องไร้สาระอะไรมาให้ดูอีก ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ โอ้ วิดีโอมีแล้วประมาณต่อ สองพันสี่ร้อย วิดีโออ่ะ ท่านผู้ชมชมไหวไหมอ่ะ ถ้าชมไหวก็ไล่ๆดูก็แล้วกันนะคะ อือฮึ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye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 .